สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Pick a Card ในหัวข้อวิธีเสริมสร้างความสุขนะคะ ด้านหน้ามีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม ใบนะคะ โดยกองที่หนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ นี้กองที่สองและกองที่สามค่ะ ให้คุณเลือกไพ่ที่รู้สึกชอบหนึ่งใบแล้วเรามาฟังคำทำนายสนุกๆกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใบแรกได้ Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะคะ ในรูปนะคะเป็นแรคคูนหรือว่าแพนด้าขยะนะคะกำลังถือไม้เท้านะคะ แล้วก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ขณะที่ตนเองนั้นอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายแห้งแล้งนะคะ แล้วก็มีต้นกระบองเพชรเติบโตอยู่ด้านหน้านะคะ ใบที่สองนะคะ ได้ Prince of Winter นะคะ เป็นอัศวินถือดาบนะคะ ในรูปแทนด้วยม้านะคะ ม้าพันธุ์ดีที่ เร่งฝีเท้าวิ่งไปข้างหน้านะคะ เพื่อมุ่งไปยังเส้นชัยนะคะ หรือว่าเป้าหมายนั่นเองนะคะ ฉันคือความปลอดภัยนะคะ ใบที่สี่ได้ทางโค้งไม่ใช่จุดสิ้นสุดของถนนเว้นแต่คุณจะเลี้ยวผิดนะคะ ใบต่อมานะคะ ได้ความช่วยเหลือ support นะคะ เป็นรูปเม่นน้อยนะคะ ที่ตัวหนึ่งนั้นบาดเจ็บที่เท้านะคะ แต่ว่ามีเม่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่คอยช่วยเหลือไม่ทิ้งไปไหนนะคะ และใบสุดท้ายได้หัวใจสีเขียวนะคะ บอกว่า เป็นเรื่องของความชัดเจนนะคะ แล้วก็ความตั้งใจนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำวิธีเสริมความเสริมสร้างความสุขดังต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณนั้นลองอ่ะ ค้นหาแรงบันดาลใจในตนเองให้เจอนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งนั้นนะคะ แล้วคุณจะค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ แล้วก็มีความสุขกับผลสำเร็จนะคะ เหมือนกับแรคคูนตัวนี้นะคะ ที่สามารถนะคะอาศัยอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายนะคะ ที่แห้งแล้งได้อย่างมีความสุขสดชื่นแจ่มใส และก็เหมือนกับต้นกระบองเพชรที่สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งและก็สวยงามในพื้นที่เขตทะเลทรายเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ ต่อมานะคะ ไพ่ก็แนะนำว่าคุณอาจจะลองฝึกตัดสินใจนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ โดยใช้สติปัญญาวิเคราะห์ตามหลักเหตุผลนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ แล้วก็เวลาที่เกิดความผิดพลาดนะคะ ผิดหวังก็อย่าเสียกำลังใจหรือว่าวิตกกังวลนะคะ ให้ลุกขึ้นมาแก้ไขนะคะ พัฒนาจากข้อผิดพลาดนั้น รวมทั้งกล้าที่จะร้องขอนะคะ ความช่วยเหลือนะคะ ขอคำแนะนำจากผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ ผู้ที่สนับสนุนคุณนะคะ แล้วคุณก็จะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำว่านะคะ ในเวลาว่างนะคะ คุณอาจจะลองพักจากการใช้อินเทอร์เน็ตบ้างนะคะ แล้วก็ลองเล่น crossword นะคะ หรือซูโดกุนะคะ ซึ่งเป็นเกมที่ช่วยฝึกฝนนะคะ ในเรื่องของสมาธิ ฝึกฝนในเรื่องของการใช้ปัญญาวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ช่วยในการฝึกฝนการตัดสินใจได้ด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ คุณอาจจะลองเอ่อแต่งกายนะคะ หรือว่าตกแต่งห้องนะคะ ที่อยู่อาศัยหรือว่าที่ทำงานนะคะ ด้วยสิ่งของที่มีสี turquoise หรือว่าสีเขียวอมฟ้านะคะ ซึ่งจะเป็นสีที่ช่วยลดความวิตกกังวลได้นะคะ อ่า อันนี้ก็คือคำแนะนำสนุกๆนะคะ ที่ไพ่นะคะ อ่า อยากจะบอกคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจ แนะนำติชม เสนอหัวข้อในช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนที่เลือกกองที่สองกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ หรือว่าไพ่ใบนี้นะคะ ใบแรกนะคะได้ Page of Swords นะคะ อ่า เป็นเด็กถือดาบนะคะ เป็นคาปิบาร่าถือดาบแล้วก็มีคาบใบไม้อย่างเท่เลยนะคะ ก็คือ เอ่อ เป็นตัวแทนนะคะของความ เด็กเด็กถือดาบเนี่ยจะเป็นตัวแทนของ ความสงสัยใคร่รู้นะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารนะคะ ทักษะการสื่อสาร อ่า แล้วก็เป็นตัวแทนของการเหมือนกับมี ทักษะนะคะ ในการเฝ้าระวังนะคะ อะไรที่ไม่ชอบมาพากลนั้นเด็กเด็กถือดาบนี่ก็จะสามารถจับสังเกตได้นะคะ ต่อมานะคะ ใบที่สองได้ Princess of Autumn นะคะ หรือว่าเด็กถือเหรียญนะคะ ในรูปจะเป็น Tabby Cat นะคะ เป็นแมวที่มีอักษรตัว M อยู่ตรงหน้าผากนะคะ เป็นตัวแทนของความร่าเริงแจ่มใสนะคะ ความฉลาดนะคะ ความเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ออกจะซนๆนิดๆนะคะ ต่อมานะคะ ฉันคือความบริสุทธิ์นะคะ ใบที่สี่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ Nature Connectedness นะคะ เป็นรูปเม่นน้อยนะคะ ที่แบบนอนอยู่บนขอนไม้ แล้วก็เล่นกับผีเสื้อแล้วก็แมลงนะคะ ใบที่ห้านะคะ ได้คนเราย่อมพ้นทุกข์ได้ยากเพราะเลือกที่จะอยู่กับความทุกข์ที่เคยชิน แทนที่จะต่อสู้กับความกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น และใบสุดท้ายใบที่หกนะคะ ได้ ซาเกลียนีเวิร์ดซีเบียนะคะ ก็คือให้ลองมองดูที่ตัวคุณเองนะคะ เป็นการ เหมือนทำสมาธิแล้วก็วิเคราะห์นะคะ สิ่งที่ไพ่นะคะ อยากจะบอกคนที่เลือกกองที่สองนะคะ เป็นแบบวิธีเสริมสร้างความสุขนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าอันดับแรกนะคะ ก็อยากจะให้คนที่กองที่สองเนี่ยอาจจะลองฝึกสมาธินะคะ ลองวิเคราะห์ตนเองนะคะ เพื่อจะได้รู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิดของตนเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ ลองฝึกจิตใจนะคะ ให้ร่าเริงแจ่มใสนะคะ มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างสนุกสนานอยู่เสมอนะคะ แล้วก็สื่อสารกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์นะคะ เห็นไหมคะ แมว แมว Tabby Cat เนี่ยก็ นั่งอยู่ในห้องสมุดเลยนะคะ ก็อาจจะลองหาหนังสืออ่านนะคะ หรือว่าเรียนเพื่อจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติม หรือว่าไปลงคอร์สเรียนที่เสริมสร้างทักษะก็ได้นะคะ ก็จะคุณก็จะค้นพบ อะไรที่มันน่าตื่นเต้น อะไรที่คุณรู้สึกสนใจจริงๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ ไพ่อยากจะบอกว่าอาจจะให้คุณเนี่ยลองให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้มีความสุขแบบ เด็กๆนะคะ ได้พักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติ ได้แบบหัวเราะเสียงดังๆเหมือนเด็กๆบ้างนะคะ คุณก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ ก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยกล้าที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะคะ คว้าโอกาสใหม่ๆที่ท้าทาย แล้วก็พัฒนาความสามารถของคุณนั่นเองนะคะ คุณก็จะได้รู้สึก มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ให้คุณได้ลอง แล้วบางทีคุณก็จะค้นพบ ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณเนี่ยจริงๆแล้วคุณมีความสนใจในด้านนี้ แล้วคุณก็สามารถทำมันได้ดีด้วยนะคะ อ่าก็ขอจบคำทำนาย สนุกสนุกนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจนะคะ แนะนำติชมเสนอหัวข้อในช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามกันนะคะ สำหรับ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ หรือไพ่ใบนี้นะคะ ใบแรกนะคะได้ Eight of Wands แปดไม้เท้านะคะ เป็นรูปจิ้งจอกนะคะกำลังวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าแปดไม้เท้านั้นเป็นตัวแทนของการไปข้างหน้านะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ นอกจากจะมีไม้เท้าแปดอันแล้วนะคะ ข้างบนนี้ก็มีดวงดาวแปดดวงนะคะ มุ่งไปข้างหน้าเหมือนกัน ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ใบที่สองนะคะ ได้ King of Summer ราชาถือถ้วยนะคะอ่าเป็น ตัวผู้นะคะ ของเพนกวินเนี่ยจะเป็น ตัวที่กกไข่นะคะจนนกเพนกวินเนี่ยคลอดคลอดออกมาจากไข่นะคะฟักออกมาจากไข่พูดผิดค่ะฟักออกมาจากไข่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเหมือนตัวแทนนะคะตัวผู้ของเพนกวินก็เป็นตัวแทนของ ราชาถือถ้วยนะคะที่มีความอบอุ่นนะคะมีความรักนะคะมีความซื่อสัตย์นะคะมีความทุ่มเทนะคะ ต่อมานะคะฉันคือศรัทธานะคะ ต่อมารายที่สี่ได้ความเคารพ respect นะคะ เป็นเม่นน้อยสองตัวกำลังทำความเคารพซึ่งกันและกันนะคะ ใบที่ห้านะคะความแตกต่างระหว่างคนที่แข็งแกร่งกับคนอ่อนแอก็คือคนที่แข็งแกร่งอ่ะจะไม่ยอมแพ้นะคะหลังจากที่พ่ายแพ้ ใบสุดท้ายใบที่หกนะคะได้หัวใจสีส้มนะคะ บอกว่าให้มองเป็นการมองโลกในแง่บวกนะคะรวมถึงความกระตือรือร้นนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ วิธีเสริมสร้างความสุขนะคะที่ไพ่อยากจะบอกนะคะอันดับแรกนะคะให้คนกองที่สามเนี่ยลองมองโลกนะคะในแง่ดีนะคะให้โอกาสตัวเองเนี่ยไป ร่วมกิจกรรมที่อยู่กับผู้คนหรือสิ่งแวดล้อมนะคะที่เสริมสร้างแรงใจนะคะอยู่ในกลุ่มคนที่มีพลังงานบวกมีชีวิตชีวานะคะลองทำกิจกรรมยามว่างใหม่ๆที่สร้างสรรค์นะคะแล้วก็ได้ ติดต่อกับ ลองทำกิจกรรมที่ได้ติดต่อกับผู้คนนะคะอย่างเช่นไปลองเล่นดนตรีนะคะเล่นกีฬานะคะหรือว่าจะลองแต่งกายนะคะหรือว่าตกแต่งห้องนะคะที่ทำงานหรือที่บ้านนะคะด้วยสิ่งของที่มีสีส้มนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างความสดใสให้กับคนที่เลือกกองที่สามได้นะคะ รวมถึงนะคะไพ่ก็แนะนำว่าให้คนกองที่สามเนี่ย รู้สึกนะคะมีความเชื่อมั่นนะคะในความสามารถนะคะแล้วก็ ความแข็งแกร่งของตนเองนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้พัฒนานะคะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะรวมถึงนะคะให้คุณเนี่ยเคารพตนเองเคารพผู้ผู้อื่นนะคะแล้วก็แบ่งปันนะคะแล้วก็ให้กำลังใจ ผู้อื่นได้ด้วยนะคะแล้วคุณก็จะ รู้สึกนะคะว่าคุณนั้นจริงๆแล้วเป็นที่รักนะคะของตนเองแล้วก็ของผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ ขอจบคำทำนายสนุกๆสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามเท่านี้นะคะ สามารถแนะนำติชมนะคะแล้วก็เสนอหัวข้อในช่องคอมเมนต์ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ